คลิปนี้ก็จะพามาชมการไหว้ขอพรเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ปีนี้จะเริ่มในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า ครับ เวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ น ครับ ของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ครับ เป็นไปตามความเชื่อของคนไทยเชื้อสายจีนครับ การตั้งโต๊ะไหว้ในปีนี้ก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ส่วนการเตรียมของไหว้หลักๆก็จะมีรูปปั้นหรือรูปภาพขององค์เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี้ยะครับ มีกระถางธูปที่มีกิมฮวยปักหนึ่งคู่ แจกันดอกไม้หนึ่งคู่ เทียนแดงหนึ่งคู่ ข้าวสวยห้าถ้วย แล้วก็น้ำชาห้าถ้วย มีขนมสาคูห้าถ้วย มีเจฉ่ายห้าอย่าง ผลไม้ กระดาษทอง สิบสาม แผ่น กระดาษไหว้เจ้า สิบสาม คู่ แล้วก็มีน้ำสะอาดเป็นต้นครับ
พุทธายะ ปัทวีคงคา ขะมามิหัง และด้วยในวันนี้ เป็นวันปีใหม่ ของทางมหายาน เป็นฤกษ์งามยามดี ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ทูลขอพระเมตตา ในพระพร พระบารมีจากองค์ไฉ่ซิงเอี๊ยะ ให้ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งโภคทรัพย์ อารยทรัพย์ ธรรมกทรัพย์ มีความเจริญรุ่งเรือง ในสามขั้นตอน ในการเป็นฆราวาสธรรม ไม่ว่าจะเป็น สัมมาอาชีพ มีความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ครอบครัว มีความรักใคร่กลมเกลียว เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตลอดจนการประพฤติปฏิบัติ ให้ก่อเกิดเป็นมรรคเป็นผล เป็นความสำเร็จสมบูรณ์ ในทุกๆประการ มีสุขภาพร่างกาย ที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ที่จะมาเบียดเบียน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในโรคโควิด อย่าได้มากล้ำกาย ในเหล่าข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย มีความสุขกายสุขใจ คิดการสิ่งใด ให้สำเร็จสมบูรณ์ ในทุกๆประการ และหากมีพรบารมีอื่นใด ที่ทรงพระเมตตา เสริมเพิ่มเติม ขอได้โปรดประทาน ต่อเหล่าข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า นี้ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ทูลขอพระเมตตา จากองค์ไฉ่ซิงเอี้ยะ ในการประทานพรบารมี ที่ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้จัดเตรียมไว้ ในฟักเงินฟักทอง ตลอดจนกระเป๋าสตางค์ และน้ำพุทธมนต์ ได้โปรดประทาน ต่อเหล่าข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย เพื่อเก็บไว้ณหิ้งหอ ในความเจริญรุ่งเรือง เฟื่องฟู และมีความมั่นคง ร่ำรวยตลอดไปด้วยเถิด พระพุทธเจ้าข้า พระอิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีพงคา ขะมามิหัง ในการจัดเตรียม ในครั้งนี้ หากมีสิ่งใด ขาดตกบกพร่อง รู้เท่าไม่ถึงการ ไม่ว่าด้วยกาย วาจา หรือใจ ทูลขอขมามิหัง ต่อทุกๆพระองค์ ขอได้โปรดเมตตา ให้อภัยทาน ต่อเหล่าข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย เพื่อมิให้ก่อเกิด เป็นวิบากกรรม สืบต่อไป ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า มีปีนี้เลย
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ